ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับคลิปเครื่องต่างๆนะครับในดินกินผงนะครับ ครับก็วันนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับ นำพระ สมเด็จ บางขุนพรหมนะครับ มาลงให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพระเพื่อนนะครับ พระที่รถประจำนะครับตรงนี้เป็นพระใหม่นะครับจะเป็นของบางขุนพรหมนะครับนะ อันนี้ไม่ไม่มีปั๊มตรายางด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เดี๋ยว รอสักครู่นะครับ จะจะให้ชมนะครับดูเนื้อจะๆเลยนะครับ ไม่ค่อยชัดนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่คือบางขุนพรหมนะครับ จัดจ้านเลยนะครับตรงนี้นะครับพระใหม่นะครับพระใหม่ มือดำนะครับเพิ่งซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เสร็จนะครับ เปลี่ยนท่อนะครับ ก็ไม่ต้องมาดู มือนะครับให้ดูพระนะครับเนาะ บางขุนพรหมนะครับ เพื่อนเห็นนะครับ ก็ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับกด ไลค์กดติดตาม ให้เจ้าของคลิปด้วยนะครับขอบคุณมากๆไก่กองที่เราสำหรับทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอคำว่าสวัสดีครับ